งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ รถเข็นเหล็ก สอง ล้อ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ลากยกขนย้ายได้สบาย พร้อมปีกข้างรองรับสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ทุ่นแรงได้เยอะประหยัดเวลาไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอแนะนำเลยครับตัวนี้ครับ รถเข็นเหล็ก สอง ล้อนะครับ ที่จะทำให้งานขนย้ายของคุณเป็นเรื่องง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ผลิตจากเหล็กฉากหนา แข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ไม่ว่าคุณจะต้องขนผักขนสินค้าหรือว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ รถเข็นนี้พร้อมลุยทุกงานหนัก ด้วยล้อขนาดใหญ่ถึง สามสิบ เซนติเมตร เข็นลื่นไหลไม่เปลืองแรง พิเศษด้วยปีกข้างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสินค้าขนาดใหญ่ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของการใช้งานนะครับ ที่สำคัญนะครับ รับประกันสินค้า เจ็ด วันนะครับ ให้คุณมั่นใจในการซื้อและใช้งานนะครับ อย่ารอช้านะครับ เครื่องทุ่นแรงที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของการยกลากขนย้ายสินค้า พร้อมให้คุณได้ใช้งานแล้ววันนี้นะครับ ที่ชมรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว